สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูบุฟเฟ่ครับ บุฟเฟ่หญ้าครับ นี่เป็นฤดูนี้ก็ เป็นฤดูที่ค่อนข้างที่จะหาอาหารหาหญ้าง่ายหน่อยนะครับ สำหรับน้องควายของเรานะครับ นี่ที่หนึ่งครับกินแบบบุฟเฟ่เลยครับ อิ่มก็ไปนอน หิวก็ขึ้นมากิน ตอนนี้ พุงเริ่มขึ้นทุกตัวแล้วครับหลังจากที่มาผอมๆนะครับ เมื่อช่วงสัก2 เดือนที่แล้วนี่ผอม แต่มาฤดูนี้มาช่วงนี้หญ้าเยอะครับหญ้าเยอะหญ้าธรรมชาติบ้าง หญ้าปลูกมั่งนะครับ ก็กินแบบบุฟเฟ่ครับให้กินแบบนี้เลยนะครับสำหรับคอกนี้นะครับ แล้วก็มีที่อาบน้ำ นี่ครับหลังจากขึ้นมาแล้วก็ มากิน อิ่มแล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ หิวก็ขึ้นมากิน นะครับนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงควายนะครับ นี่ ดูแต่ละตัวครับตอนนี้ ทั้งพุงทั้ง เนื้อตัวมาดีหมดครับแล้วก็ มีโคลนให้เล่นมีน้ำให้อาบนะครับ สำหรับที่นี่เราเน้น พุงเต็มอย่างเดียวนะครับ พื้นที่อาจจะแฉะหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เดินเล่นนะครับเป็นที่ แทะเล็มนะครับแปลงแทะเล็มนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น นรกจักรพรรดินะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับหญ้าที่ปลูกมาทั้งหมด นะครับผมปลูกมา ทดลองปลูกนะครับหญ้าหวาน นะครับทดลองปลูกหญ้าหวานแล้วก็นรกจักรพรรดิ แล้วก็ยังกำลังทดลอง แพงโกล่ากับหญ้าไนท์นะครับ แต่ที่เด็ดสุดนะครับผมบอกเลยนะครับเด็ดสุด นรกจักรพรรดิ นะครับนรกจักรพรรดิ ลงปุ๋ยซะหน่อยปุ๋ยคอกซะหน่อยยูเรียซะหน่อย ไวมากครับแล้วก็ อัตรา การเจริญเติบโตไว แล้วก็ น้ำหนักต่อตัน กับอายุเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับทิ้งใบช้านะครับนรกจักรพรรดิ นะครับ นี่ก็ปลูกได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับเนี่ยครับพวกนี้ได้เดือนหนึ่งนะครับ ก็อีกสัก เดือนครึ่งถึง2 เดือนเนี่ยก็น่าจะตัดได้รอบแรกพอตัดรอบแรกนะครับรอบสองนี่จะขึ้นไวมากนะครับ ขึ้นไวมากๆเลยนะครับนรกจักรพรรดินะครับ แล้วก็มีแปลงหญ้าหวานแปลงเดิมที่ ล้อมนะครับ ล้อมไม่ให้ควายเข้าไป นะครับหญ้าหวานตอนนี้ก็ ดีหน่อยนะครับ ดีเพราะอะไรเพราะน้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ถ้า ช่วงสัก กลางพรรษาหรือจะออกพรรษาเนี่ย ฝนมันจะมามันจะ มาถี่มากนะครับทำให้น้ำท่วมแล้วพวกนี้ไม่ค่อยทนน้ำนะครับหญ้าหวานข้อเสียคือไม่ทนน้ำนะครับ คือถ้าโดนน้ำขังก็ตายนะครับ แต่พวกนรกจักรพรรดินี่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งแต่ก่อนเคยปลูกหญ้าหวานนะครับ เนี่ยนะครับเคยปลูกหญ้าหวานนะครับตัวนี้ก็เป็นแปลงแท้เล็ม แล้วก็ กั้นเขตไว้นะครับ ใครที่จะปลูกหญ้าหวานนี่ ขอให้ อยู่ที่สูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีน้ำเลี้ยงเบาๆจะดีมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ต้องมียูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียมาเร่งเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ ไวมากครับ ปุ๋ยยูเรียมาครับ ประมาณเดือนหนึ่งนี่โอ้โหแบบ ไม่มีใบแห้งเลยนะครับสำหรับ นรกจักรพรรดิหรือหญ้าหวานนะครับ ถ้าลงยูเรียได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนรกจักรพรรดิเนี่ย บางคนก็บอกว่ามันต้องได้สี มันต้องได้เอาไปบด ก็จริงนะครับ ต้องได้ไปบดก็จริงนะครับ แต่ว่า อัตรา การผลิตเนี่ย ผลผลิตแล้วกัน ผลผลิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดีกว่า ได้เยอะกว่านะครับ สมมุติว่าอายุเท่ากันนะครับ สมมติ แพงโกล่าอายุเท่ากัน1 เดือน แพงโกล่า ไร่หนึ่งนะครับ ผมตีคร่าวๆแบบ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แพงโกล่าไร่หนึ่งก็ ประมาณสัก 3-4 ตัน 3-4 ตันได้นะครับ แต่เนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยต้องมีเกือบ10 ตันนะครับ ต้องมีเกือบ10 ตันนะครับสำหรับผมนะครับ ที่ผมปลูกมานะครับ นรกจักรพรรดินะครับเนี่ยดูครับ นี่ แปลงนี้ก็ ตัดแล้วประมาณสัก นี่เป็นประมาณเป็นตอที่5ตอที่6แล้วนะครับ เนี่ยจะแตกตอแตกกอไวมากนะครับ แตกตอนะครับนี่ครับ ดูนะครับ นรกจักรพรรดินี่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงมากนะครับ ถ้าใครไม่อยาก ใช้เครื่องบด ก็อายุก็ประมาณสักเดือน ครึ่งถึง2 เดือนแค่นี้ครับ ตัดให้กินทั้งต้นได้เลย นะครับ ดูแต่ละต้นนะครับ ดูความสมบูรณ์แต่ละต้นนะครับ ดูครับ เนี่ยดูครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็ ใหญ่มากครับ เนี่ยครับความสมบูรณ์นรกจักรพรรดินะครับ อันนี้ก็ แปลงท่อนพันธุ์นะครับ นี่ครับ อันนี้อายุประมาณ3 เดือน นะครับ แปลงนี้ประมาณ3 เดือน สูงประมาณ4 เมตร 50นะครับ4 เมตรถึง4 เมตร 50นะครับ3 เดือนนะครับ ดูครับ นี่ครับสมบูรณ์นี่เป็นแปลงท่อนพันธุ์นะครับ นี่ครับ แปลงท่อนพันธุ์แปลงท่อนพันธุ์นี้ก็ อยู่ประมาณสัก เขาตีเป็นอะไรดี นะครับไม่ถึงงาน นะครับ ประมาณครึ่งงานนะครับ ประมาณครึ่งงานนะครับ ตรงนี้ ประมาณครึ่งงานเนี่ยสามารถกระจายพันธุ์ได้ถึง10 ไร่นะครับ10 ไร่นะครับ สำหรับผมเนี่ย ส่วนตัวนะครับสำหรับผมเนี่ยที่ทำมาเนี่ยผมบอกปลูกเนี่ย ไม่ต้องใช้2ท่อนนะครับ ใช้ท่อนเดียว ถ้าท่อนพันธุ์เราสมบูรณ์ใช้ท่อนเดียวนะครับ ใช้ท่อนเดียว ปลูกได้เยอะมากนะครับสำหรับท่อนพันธุ์ประมาณ 1,000 ท่อนเนี่ยได้เป็นไร่เลยนะครับ ได้เป็นไร่ ทำไมผมถึงบอกว่าใช้ท่อนเดียว เพราะ ตระกูลหญ้าปลูกไปปลูกไปนะครับ มันก็จะ แตกกอของมันเอง นะครับ อย่างดูแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกประมาณเดือนหนึ่ง จะดูว่าจะสวยขนาดไหนนะครับดูครับ นี่นะครับดูการแตกกอนะครับ เยอะมากครับ การแตกกอเนี่ยจะ ค่อนข้างดีในตอนที่2นะครับแล้วก็ ถ้า เวลาตัดนะครับเวลาตัดต้องตัดให้เตียนนะครับ อย่าให้เกิดตอนะครับตัดให้เตียนตัดให้เสมอดินนะครับ เวลาแตกนี่มันจะ แตกดีมากนะครับมันจะขึ้นจากโคนเลยนะครับ สำหรับใครที่มือใหม่ลองปลูกหญ้านะครับ ผมแนะนำนะครับนรกจักรพรรดิ ดีที่สุดที่ผมลองมานะครับ อัตราต่อไร่นี่เยอะมากนะครับ เยอะมากๆนะครับ อย่าง ที่ผมเลี้ยงอยู่นะครับสมมุติ หนึ่งซาเล้ง นี่นะครับหนึ่งซาเล้งนะครับ หนึ่งรถซาเล้งเนี่ยนะครับ หนึ่งรถซาเล้งสามารถ ให้ควายกินได้3-4 ตัวนะครับ นี่นะครับเต็มรถซาเล้งนะครับ 3-4 ตัว ในการบด นะครับถาม 3-4 ตัวนะครับ หนึ่งรถซาเล้งก็เทียบแล้วนะครับก็ประมาณสัก4 แถว นะครับ1 2 3 4 4 แถวเนี่ยหนึ่งรถซาเล้งเลย แต่ถ้ามันโต มันก็ได้ถึง2ซาเล้งนะครับถ้าหญ้าเราโต นะครับแต่ถ้าบดเนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันคืออย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่บด พวกข้อตาพวกอะไรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินหมด แต่ถ้าเราบด มันจะกินหมดนะครับกินทั้งหมดเลยนะครับ บดจะดีที่สุดนะครับ เครื่องบดจะดีที่สุดบางคนก็มองว่าเอ้ยค่าใช้จ่ายเราค่าไฟค่าเครื่องบดอันนั้นก็เป็นอีก สัญญาณหนึ่งเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่หลายคนไม่เลือกหญ้าพวกนี้นะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้ามองว่า อัตรา การให้แล้วก็ความเจริญเติบโต การกินอิ่มของสัตว์เราเนี่ยผมว่ามีเครื่องบดจะดีมาก บางคนกินทิ้งบางคนกินทิ้งเกี่ยวมาก็ทิ้งตัดมาก็ทิ้งทิ้งเยอะเพราะ มันกินไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากให้เกษตรกรที่จะลองเลี้ยง ควายเลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ หลายๆอย่างนะครับที่กินหญ้าเนี่ยลองพิจารณาหญ้าหวานหญ้า นรกจักรพรรดิ นะครับผมว่า ดีมากนะครับ อัตราต่อไร่ดีมากแล้วปลูกง่ายช่วงนี้รีบปลูกเลยนะครับ ขอให้ปลูก ในที่น้ำไม่ขังหน่อยนะครับ น้ำไม่ขังหน่อยช่วงนี้จะดีมากนี่ผมปลูก นี่ประมาณเดือนหนึ่งนะแต่แถวนี้ยังไม่ถึงเดือนนี่หว่าฝั่งนู้นเดือนหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนู้น อันนี้ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับขึ้นไวมากว่า ช่วงนี้ฝนจะถี่มากนะครับถี่มากนะครับ ก็ลองดูนะครับลองดู ใครบอกว่าบดหญ้าแล้วควายไม่กินไม่มีทางครับ กินทุกตัวครับกินทุกตัวแรกๆก็จะดมๆเลียๆหน่อยแต่พอได้กินโอ้โหรับรองครับ หิ้วคูถังหิ้ว กะละมังไปหญ้าบดนี่รับรอง เกลี้ยงถังเกลี้ยงกระป๋องเล็มหมดเลยนะครับสำหรับหญ้า นรกนะครับนี่ก็ฝากให้กับ ใครที่กำลังจะ ลองปลูกหญ้านะครับหรือ กำลังหาพันธุ์หญ้าอยู่นะครับ นี่ลองดูนะครับดูที่พื้นที่ก็ได้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนตัวผมนะครับที่ผมปลูกมานะครับ เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรดีๆก็จะ แชร์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ได้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ